ทุกคนวิวสวยไหมอุ้ยดูนกดูนกทุกคนนกเยอะตรงนี้นะครับ มีใครจะไปรู้ว่าย่านชุมชน จะมีซอยแบบนี้เลยทุกคนสุขุมวิทนะฮะ บรรยากาศดีไหมสุขุมวิททุกคนดูสิมีท้องไร่ท้องนาให้เห็นด้วยนะอ่า จะไป เชียงใหม่พิษณุโลกแล้วก็ไปเกี่ยวกับร้องเรียนสคบ ที่รีสอร์ทที่นครสวรรค์ยังไม่ยอมคืนเงิน หนึ่งพัน บาทแต่คิดว่าสคบก็คือสไตล์เดิมอะศูนย์ดำรงธรรมก็คือแค่ไปร้องเรียนเขาก็คงช่วยอะไรไม่ได้ อาจจะอย่างมากก็ เรียกมาไกล่เกลี่ยแต่เขาก็คงไม่เรียกนะครับแต่คิดว่าน่าจะ ดีกว่าไปอัยการสิทธิ์นะฮะอัยการสิทธิ์เขาจะบอกว่าถึงเขาจะเรียกถ้าเกิดว่าคู่กรณีโรงแรมเจ้าของรีสอร์ทเขาไม่มาเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะคะอะไรประมาณนี้ฮะแล้วมึงจะมีไว้ทำไมวะ ฮะองค์กรรมการสิทธิ์ของมึงอะมีไว้ทำไมวะ หึอ่าอัยการรักษาสิทธิผู้บริโภคอะตั้งไว้ทำไม เรียกแล้วแบบว่าเขาไม่มาก็คือไม่มาทำอะไรไม่ได้เลยประมาณนี้แล้วมึงจะมามีไว้ทำไม ร้องเรียนไปแล้วเพื่ออะไร ไปเล่าให้มึงฟังเฉยๆหรอ ฮันรีสอร์ทพวกเนี้ย ต้องเอาค่ะทุกคนเอาจริงครับเพราะว่าเขาไปโกงไปไม่คืน รายอื่นด้วย นะครับเขาไปโพสต์ในหน้าเพจประจานกัน ว่าไม่ยอมคืนกุญแจหกร้อย แต่ของเราโดนไป หนึ่งพัน บาททุกคนที่นครสวรรค์รีสอร์ทอยู่แถวๆเดชาติวงศ์ใจกลางเมืองเลยทุกคน เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่ก่อนไปทำหลักสูตรไปออนไลน์ที่นั่นนะครับทุกคนติดตามคลิปต่อไปนะ ส่วนโรงแรมที่นครสวรรค์เรากำลังติดต่ออยู่ว่าที่ไหน นะครับจะโอเค ที่ดีจริงๆที่ควรจะไปเยือน ไปรีวิวส่วนนี้โรงแรมที่ชอบมาแอบส่องนะฮะ มาแอบส่องมีคนติดตามกี่คนอะไรไม่ต้องฮะ กูไปรีวิวให้มึงฟรีโอเคไหมพูดกันตรงๆมึงจะมาเรื่องมากอีก นะครับ แหมเห็นเราเป็นช่องเล็กๆแล้วมันก็จะ ทำเป็น นะครับนี่วัดทุกคน สวยไหม อ่า สวยไหมครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่า เรามาแถวนี้ค่ะวันนี้มาจากสุขุมวิทนะครับทุกคน มาจากสุขุมวิทเลยทุกคน มานอนแถวนี้เพื่อทำธุระจ้ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์สดก่อน